เออ สวยเป็นไงล่ะครับ ไอช่วง bonus time ก็เป็นอย่างนี้แหละ อยากรู้ bonus time ก็
Shake your body, baby girl, make it go side.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมไอ้ขุนช้างโนหนึ่งมาอีกแล้วครับพี่เออวันนี้มากับเกมกิเลนอ่ะเออวิธีแห่งกิเลนกิลงกิเลนอะไรไม่รู้จักอ่ะเออไอเราจะมาเอาตังกิเลนมันลอกเก็บกิเลนหรือเปล่าวันนี้หรือว่าจะโดนกิเลนล่อครับเริ่มกันเลยนะ วันนี้มีทุนอยู่แปดร้อยเจ็ดสิบบาทตีกลมๆนะกันอีกสี่บาทปัดทิ้งไป เริ่มกันเลย ไม่สบายด้วยเออ เออ เออเธอหวานเจี๊ยบ แล้วใครมาปิดเสียงเกมกูไว้วะเนี่ย เออ ไปกันเลยเบ็ดที่ห้าบาทหรือสี่บาทก็ได้เออ สวยครับ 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 เออ ก็ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบ เฮ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทเออ ไอเราก็เล่นต่อไป เออ สวยเป็นไงล่ะครับ ไอช่วง bonus time ก็เป็นอย่างนี้แหละ อยากรู้ bonus time ก็ ก็ก็ตามเองนะ เออ เป็นไงล่ะครับ ออโต้ไปเลยสิ สักสิบหมุนดูดิ ไม่เข้าเลยอะครับ ก็มันไม่เข้าเลยน่ะ เมื่อกี้โทษทีปิดไมค์ไว้ โอ้ยเปลี่ยนเบ็ดดูดิ ไม่สบายเลยเริ่มหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้ว เดี๋ยวไอ้ขุนช้างมันจะหงุดหงิดเอานะ เออ สวย เฮ้ยอ่ะ เออ เออ เริ่มเริ่มแบบดีใจขึ้นมาแล้ว ได้มา สามพันหนึ่งร้อย อะครับ เออ เอ้ย หายใจก็ไม่ออก ไอ้เราก็อยากจะเล่น เอ้ย กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่ๆนะ เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ย เข้ามาเลย scatter อะ ได้มา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ เออ ได้มาเพิ่มอีก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นไง ได้ตังค์และเสียงมาเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะมีคนอิจฉาตาร้อนเอานะไอ้ขุนช้าง เฮ้ย เออ เป็นไงล่ะ กิเลนเขาก็ช่วยผมอยู่นะ แล้วก็ไปยาวเลยล่ะ ลองเปลี่ยนเบสดูหน่อยดิ เหมือนจะเข้าสกง scatter แต่ไม่เข้าอะครับ เออ กดทีละยี่สิบได้ทีละสิบแปดบาท คง คง คงได้กำไรน่าดูเลยนะเรานะ รู้สึกไม่แจกแล้วอ่ะพี่ๆผมขอลงแค่นี้ก่อนนะ ถ้างั้นอ่ะ กลัวตังค์จะหมดไง เออ สำหรับใครอ่ะที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้ขุนช้างโนหนึ่งด้วยนะพี่นะ ส่วนใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูรีวิวเกมไหนให้ดูก็เม้นกันเข้ามานะพี่นะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ สำหรับวันนี้บายบายบาย หลับตาให้ก่อน ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง บายบาย